จากมาแต่ใส ไหลมาโหมกันจนล้น ท่วมอีกแล้วหนอเมืองอุบล ข่าวดังจนจนเกิดอุทกภัย ฝนตกจากฟ้า พอปานว่าบ่มีมองไป ท่วมนาท่วมบ้านท่วมฮอดหัวใจ จนได้นั่งไห้นอผู้ลางคน น้ำท่วมบ้านไทย ไหลมาสารคามร้อยเอ็ดเข้ายโสธรเสร็จ รอฟังข่าวบ่ทันดน สุดท้ายปลายทางรับน้ำเต็มเต็มคือเมืองอุบล จากน้ำตาน้ำฝน สุดจะทนช้ำใจอีหลี คนถามข่าวจะคู่ความเป็นไป น้ำท่วมหอดใส อยู่จังไหนกันนอตอนนี้ สู้เด้อสู้เด้อ กำลังใจจากน้องจากพี่ ว่าจะได้ก็
นี่จะแม่นแสนดี
นี่จะแม่นแสนดีไกลไกลปันได ก็มา น้ำท่วมฟ้า น้ำท่วมฟ้า เข้าในนาเสียหายกาดเทือน น้ำท่วมเมือง มองไปเห็นแค่หลังคา แต่ว่าน้ำใจ คนไทยนั้นมีมากกว่า หลั่งไหลกันมา ซับน้ำตาให้คน อุบล